สบายดีเมื่อนี้สิการแนะนำการเติมเงินเข่ากระเป๋าอัน N Muni X จาก B1 เนาะผู้ใดทีบ่บ่มีอัน b ีเซรือหรือว่าอันการบอลสองทางที่เติมเข่ากระเป๋า N Muni X เนะาะกะไปเติมที่ศูนย์หลักหาได้ไปอยู่ใกล้ศูนย์เนาะ ไก่ซูนันเลาตะลกคมเฮ้าไปเติมน้ำเขาได้ผู้ใดที่ว่าอยูที่า่างไกโซกลีกที่บอนที่ว่าบอลสมาร์ทไปเติมในศูนย์หรือว่าไกลจากูนย,ย์ห่างไกลจากศูนูนเนาะกาเติมเข่าเบี้ยจากบีเซวันไปหาเบอร์เอมูนิเอเค้าก็ได้ ผู้ใดยังบ่มีเบียนบีเซวันอีกก็เอา,น,า,น,าเอน้หมูน้ำเพล่อนเนะน้ำหมูครูหรือไอเงินนองผู้ที่มีบีเซวันเนาะก็เติมเขาเบอร์เอ็นมูลอีกเขาได้เนาะก็ได้คือกันเนาะลายสองทางที่เติมได้เนาะเอาวิธีเติมตอนนี้คลิปนี้ที่สอนเกี่ยวกันกันกบเอาบีเซวันเติมเขาอันเงิน เอมโมนีเอ็กเนาะเติมเขาเบอร์เอมโมนีเอ็กเนาะแล้วจึงเขาจะได้แตกดาต้าขึ้นได้อ,อาะประเบงน้ำกัดเลยเขาอัเตมิดกลับไปที่หน้าต่างแอปเนาะหน้าต่างแอปนี้ผู้ใดมนี้บีเซวันแล้วก็กับเบิรงกเนาะพอได้บ่มีก็ให้ในน้ำมูหรือว่าผู้เพื่อนที่ว่าเบิ่งน้ำเนาะแอปบีเซวันตัวนี้ครับแอปเอมโมนีตัวนี้ แอปตัวนี้เนาะสองแอปนี้เอาจากบีเงินบีเซวันเติมเขาอันเบอร์เอ็มมูนีเอ็กเพื่อจะเอาอันแตก Data เอาเงินจำนวนนั้นไปแตก Data เนาะที่ว่าคลิปก่อนเ้าสอนเรื่องการโหลดเอ็มมูนีเอ็กกับการ Lock over, ล็อกอินเขอรเบอร์เนาะล็อกอินเข้าเบอร์ในโหลดเอ็มมูนีเอ็กล็อกอินเข้าเบอร์เข้าไปเนาะวิธีและก็การตั้งค่าต่างๆเนาะ ในคลิปนั้นก็เข้าไปเบิ่งได้เนาะเอา้ามาเบิ่งเข้าบีเซวันเลยเนาะเขาไปท,ที่แอปบีเซวันเราเลยเนาะอ,าอันนี้เข้าไปแอปนี้เลยเนาะตัวบัญซีห้องเขานี่แหละเนาะเขาไปปับ๊บอ้า,อาวือื่าเข้าไปเนาะมันจะมีเมนู การเมนูเติมเงินเขาเ้ากระเป๋าเข้าไปตัวนี้เนาะเติมเงินเขาเ้ากระเป๋าเอาเข้าไปจำยูอนหันแล้วเข้าไปมันมีอยู่ส่งทางเติมหลายแต่ว่ามันมีอยู่เอมนเออนูนีเอ,อ็กเห็นบอกเออเมนเอมนีเนาะ ยูนี่มันมีเติมให้ยู you, มันนี่เอ็มมันนี่นิวเฟลพีมูนี่แล็อินซีแต่นี้เขามาเติมเขาทีเอ็ M, มโมนี่เข้าไปตัวนี้เอ็ M, มโมนี่เข้าไปนี้เข้าไปตัวนี้นะ <c oughs> มันจะมีหน้าแบบนี้เขาจะเอาเบอร์เขาเข้าไปเนาะเบอร์ที่เตั้ง อันเอนมูนีเอ็กก์นะหรือว่าเบอร์ที่ลุงทีเวียนเอนมูนีเอ็กก์นะเนาะมาป้อนใส่ตัวนี้ป้อนในซองทางน้ำหนักด้วยซองศูนย์เด้อเนาะน้ำหนักด้วยซนะองศูนย์แล้วป้อนเขาเบอร์แล้วมันจะเป็นหนาแบบนี้เนาะมันมีใส่จำนวนเงินใส่เห็นว่าลุมนี่จำนวนเงินใส่เนาะ <c oughs> เขาก็จะด้นวยเงินใส่ จะนวนเงินใส่เนะาะว่าเติมอาเติมหาซพันแต่ว่าการเติมเงินจากกันบีซวันหาเอมูนีนี้หมายความว่าเสียต่อข้างนั้นสามพันกีดต่อข้างนเนาะเสียคาธรรมเนียมต่อข้างจะอันเติมจากแสนหนึ่งหรือล้านหนึ่งก็ได้แต่ว่าข้างหนึงต่อสามพันกีด เสียาการทำเนียมตีนี้ก็อเองสีอันเอาเติมเขาหาสิบพันกีบหาสิบพันกีบหาสิบพันกีบอ้าวนี่มาหาสิบพันกีบเข้าไปแล้วก็ต่อไปจุดประสงค์สเกลอะไรก็ได้เนาะเติมเงินบ่เติมเงินได้เติมเงิน,เต,เ,งนเติมเงินใสแล้วแต่เนาะหรือว่า สิเขียนอะไรก็ได้เนาะต่อไปเลือกบัญชี่ันมีสองบันซี่ไหมผู้ใดมีสองบันซีก็เลือกบัญชีต่อหันอยอันโอนไปหันเนาะอันนี้มีบัญชีเดียวเนาะไปบัญชีหันแล้วมันจะเด่งมานาหนิเห็นบ่ค่าดธรรมเนียมสาวพันกีบเนาะห้าสิบพันกีบจำนวนเงินทีโอนเข้าไปหันอ้าวถ้าต่อไปเห็นบ่ตัวต่อไป ถือว่าสำเร็จการเติมเงินจากบีเซวันไปหาเอ็มโมนิกถือว่าสำเร็จเนาะ,ะสำเร็จนั่นเองเอาวันนี้นเ,ขเขาไปที่เขาไปเอ็มโมนิเกเลยเขาไปที่เอ็มโมนิเนาะ นภายหลังก่อนหนึ่งทวิตนั้นซูนกีบเนาะเงินของข่อยเองเนาะซูนกีบไปเบิ่งอยู่ที่บนจิ้มบนตาเนี่ยบอกบนดวงตานี่เนาะบนดวงตานี่ตอนนี้บนดวงตานี่เน,ะนาเนะจิ้มไปเห็นห้าสิบเปนกีบเ,เป็นบ่ห้าสิบพันกีบอ๋อห้าสิบพันกีบมีเธอบอกหย่อนเงินของฐานมีห้าสิบเปนกีบแล้ว โมโนเล่เขาจะเติมเงินบริการโทรคมหรือ่าโอนเงินโอนไปธนาคารทางนี้ได้ส่วนหลายเขาจะเติมเงินเนาะส่วนหลายจะเติมเป็นแพ็กเกจดัตตาบนนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละเนาะแพ็กเกจดัตตาตัวนี้แหละเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจดัตตาจะมีหลักหาหลักเจ็ดหลักสองเติมไปหันเสมติว่เราจะเติมใส่อันราคา เติมใส่ลักธาก็ใส่เอลทีซีเนาะเข้าไปแพ็กเกจตัวนี้แหละแพ็กเกจตัวนี้แหละเนาะเข้าไปหาเอลทีซีเนาะเขาไปลงเบิร์เนาะเติมใส่เบอร์นี้เนาะเบอร์นี้กดเบอร์ใส่เบอร์ตัวนี้แต่น้ำหนาด้วยสองศูนย์เด้อเนาะอือเนาเบอร์นี้นี่เนาะน้ำหนาด้วยสองศูนย์เนาะแต่ว่าเบอร์ของเองนี่เนาะก็ทัดไป มันจะมีเลือกแพ็กเกจให้เห็นบ่จิมตัวนี้แพ็ก mm hmm. เ,เกจให้ตัวนี้เห็นบ่แล้วเกตคือกันมันมีแพ็กเกจเลือกไอ้ตัวนี้ถือว่าสุดคุ้มจากสิบปันกีบสิบกิกสิวันเนาะแต่การลินก็นมันจะหยืดเาวกว่าในลิมที่ว่า Data. ด a าตาในหน่อยเนาะทัวนี้ได้ตาหลายเลยเนาะ ก็กดกดใช้ที่นี้แล้วก็ทัดไปแล้วก็ยืนยันแล้วก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยน Data หนอเลยเนอ,นอเอาแต่ว่าคลิปตัวนี้เนะจบเพียงเท่านี้เนะผู้ใดที่ว่าอันอยังบม่มีอันเอมูนีเอ็กนไปเบิ่งคลิปตัวที่ว่าการโหลดดาวน์โหลดเอมูนีเอ็กได้เนะ แล้วก็บเบิ้งคลิปอีกตัวล็อกอินเขาเบอร์เนาะด้วยลงทะเบียนเขาเบอร์ได้ได้เฉพาะหลักหาหลักเกตหลักสองเดอ้อเนาะได้เฉพาะในซ้ำเครือข่ายนี้สำหรับหลักเก่าในโบได้เนาะเอา้าตัวคลิปตัวนี้จบเพียงเท่านี้เนาะก็ขอบใจ